แนะนำลายกล้วยไม้อินโดนะคะ เป็นสีที่เข้ามาใหม่นะคะ สีนี้นะคะ เมื่อก่อนอะมีนะ แต่ว่าหายไปนานเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็สีมาสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันดีกว่าว่ามีสีอะไรมั่ง ผ้าตัวนี้นะคะ ตัดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่จะตัดทรงหางปลานะคะ แล้วก็ผ่าด้านหลังนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้เพื่อตัดเอวในตัวนะคะจะบอกแล้วว่าข้อดีของเอวในตัวคือเวลาเรานุ่งนะคะ มันจะไม่รัดหน้าท้อง เวลานั่งอ่ะมันมันจะไม่ค้ำแล้วก็ใส่สบายนะคะนี่จะตัดเอวในตัวนะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นลายกล้วยไม้นะ เดี๋ยวไปแขวนให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะคะ ก็สีแรกนะคะเป็นสีแดงนะ สีแรกเป็นสีแดงนะคะ ผ้ากว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ผ้าอินโดผ้าพันอินโดเนี่ยให้พี่ๆเพื่อนๆจำไว้เลยนะคะอ่าถ้าเป็นของของแบบว่าที่มันเป็นผ้าพันอินโดจริงๆนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ สามร้อยบาท แล้วก็จะกว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ สีแรกเป็นสีแดงนะคะ สีต่อไปนะคะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวมิ้นท์ก็คือที่เพื่อตัดกระโปรงเมื่อกี้นะ เขียวมิ้นท์สีต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงค่ะ สีมาใหม่สวยมากๆค่ะ สีม่วง ต่อไปนะคะเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้า แล้วสีมาใหม่สวยทุกสีเลยนะคะ สวยมาก สีฟ้าค่ะนะคะ ต่อไป เป็นสีเขียวหัวเป็ดเลยนะ เขียวหัวเป็ดนะคะ สวยมาก สีนี้สวยจริงๆค่ะ ราคาสามร้อยบาท รีบสั่งเลยนะคะ กว้างสองเมตรยี่สิบเซนติเมตร ก่อนสั่งอย่าลืมดู อี พี ตรงนี้นะคะ หัวมุมบนซ้ายมือตัวแดงๆนะคะ แล้วก็ดู อี พี แล้วก็สั่งสี ร้านเราอยู่ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดสามารถเข้ามาดูผ้าที่ร้าน ดูของจริงได้ที่ร้าน ส่วนใครอยู่ใกล้อำเภอเมืองนะคะ สามารถแวะไปดูได้ที่ห้างสิริบันลานโปรโมชั่น ขอบคุณมากค่ะ